บนถนน ก้าวเดินได้ไร้จุดหมาย ร้อนแรมจากบ้านมาไกล ค้นหาตัวตนในฝัน
วันนี้ได้มาเยอะเลยนี่ลูก
ก็พอสมควรค่ะพ่อ
พักผ่อนบ้างนะลูก
ถ้าหนูพักผ่อนเราจะอะไรกินละจ๊ะพ่อ
ยังไงหนูก็ต้องพักผ่อนบ้างนะลูก
จ้ะพ่อ อืมจริงสิ วันนี้มีคนมาบริจาคข้าว เดี๋ยวหนูจะไปเอาข้าวมาให้พ่อนะ
อ้าวเหรอลูก นี่แหละคนไทยมีน้ำใจไม่แพ้ชาติใดในโลก
พ่อรออยู่นี่นะ เดี๋ยวหนูไปเอาข้าวมาให้
อ่ะจ้ะ
เข้าแถวห่างกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ปลอดภัยค่ะ ค่ะ
พี่ขาหนูขอสองกล่องได้ไหมคะ
นี่น้องเขาให้คนละหนึ่งอิ่มเท่านั้นนะ
แต่หนูมีพ่อที่รอกินข้าวอยู่นะจ๊ะ
โอ๊ย เร็วๆหน่อยได้ไหม คนอื่นเขาหิว
ใช่ ถ้าคนอื่นเขาอ้างแบบนี้กันหมด ไม่ได้คนละสิบกล่องเลยหรือไง
น้อง รอให้คนอื่นเขาได้กันหมดก่อนได้ไหม ถ้าเหลือจริงๆแล้วค่อยมาเอา
ได้ค่ะ
แมสก็ไม่ใส่ แต่งตัวก็สกปรก
ครับ
พ่อเขาให้แค่คนละกล่อง หนูเลยได้มาแค่กล่องเดียว
งั้นเดี๋ยวพ่อไป
ไม่ได้ไม่ได้พ่อ สภาพนี้พ่อไปไม่ได้ งั้นพ่อรออยู่นี่แหละ ถ้าหิวพ่อกินไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอามาอีกรอบนึง
อ่ะจ้ะรีบมานะลูก
ตอนที่ฉันไม่มี
สวัสดีครับ
นี่ดูสิ เมื่อเช้ามาเอาไปกล่องหนึ่ง นี่ยังแอบมาต่อแถวอีกทุเรศจริงเลย
ใช่
เนี่ยสังคมมันอยู่ยากก็เพราะคนแบบนี้แหละ เอาไปขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่แบบนี้ต้องประจาน นี่นะคะแต่งตัวก็สกปรกมารับข้าวตั้งสองสามรอบ นี่นะคะ เอาข้าวไปขายค่ะดูค่ะมารับบริจาคตั้งสองสามรอบ
นี่แหละต้องเจอแบบนี้แหละ
ใช่
อุ้ยข้าวเหลือกล่องหนึ่งนี่ เขาบอกว่าให้คนละหนึ่งอิ่ม แต่เรายังไม่อิ่มนี่ พี่ครับข้าวเหลือกล่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นผมขอเติมได้ไหมครับ อืมอร่อย
อ้าว ข้าวหมดแล้วลูก
ข้าวไม่ได้หมดจ้ะ แต่เขาให้คนละหนึ่งอิ่มเท่านั้น
งั้นหนูเอาของพ่อไปกินเถอะลูก
ไม่เป็นไรจ้ะ หนูยังไม่หิว พ่อกินเถอะ เดี๋ยวหนูป้อนให้ พ่อกินนะจ๊ะ
หนึ่งอิ่มของคนเราไม่เท่ากันทุกคน บางคนหนึ่งอิ่มของเขาอาจจะแค่เปลี่ยนรสชาติอาหารเท่านั้น แต่สำหรับคนบางคนหนึ่งอิ่มอาจหมายถึงชีวิตทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะครับ
ยาย เข้ามาข้างในเร็วค่ะร้อน เร็วเร็วยายมา นี่ค่ะ วันนี้นี่ขวดกับลังกระดาษนะคะยาย ยายกินข้าวมาหรือยังคะ
กินแล้วลูก
วันนี้ยายรวยแน่ๆเลย มีทั้งขวดพลาสติกแล้วก็อลูมิเนียมนะคะ
ขอบใจมากๆนะหนู ที่เก็บไว้ให้ยาย
ไม่เป็นไรจ้ะยาย
เอ๊ะ ยายลืมตาชั่งมาพ่อหนุ่ม ขอยืมตาชั่งหน่อยสิ ยายจะเอาไปชั่งกระดาษ
อ๋อได้ครับได้ผมยังไม่ใช้ตอนนี้ครับอ่า ร้อยหนึ่งครับ
อะไรกัน ยายแค่ยืมแป๊บเดียว
ก็แป๊บเดียวไงยายแป๊บเดียวก็ร้อยหนึ่งจะเอาไหมไม่เอาก็ไป ทำมาหากิน
ยาย ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องใช้ตาชั่ง หนูอ่ะให้ยายฟรี ไม่ได้คิดเงิน
อ้าวเหรอ ช่างเป็นนางฟ้าใจดีจริงๆเลย
แหมยาย หนูเขินหมดแล้วนะ มามามาเดี๋ยวหนูช่วย ยาย เดี๋ยวหนูไปเอาขวดพลาสติกข้างในเพิ่มนะยายรออยู่นี่ก่อนนะคะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบ
เอาอะไรหรือเปล่ายายด้อมด้อมมองมอง
ส้มโลเท่าไหร่
ตามป้ายเลยยายเอากิโล
หวานเปล่าชิมได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ยายเนี่ยชิมเลยรับรองหวานแน่นอน
หวานจริงๆด้วย
บอกแล้วอ่ะเอากิโลครับ
โลแปดสิบ เอาสามโล
เฮ้ยยายสามโลพอดีเลย
สามโลสองร้อยสี่สิบ
เฮ้ยยายโกงกันกลางวันแสกๆเลยเหรอ
โกงที่ไหนโลละแปดสิบสามโลก็สองร้อยสี่สิบไม่ถูกเหรอ
โอ้ยายเอ้ยมันโลละแปดสิบที่ไหน อ่านดูดีๆ
ครึ่งโลแปดสิบ
ก็ใช่นะสิยาย
นี่ตั้งใจโกงกันขนาดนี้เชียวเหรอ
แอะยายพูดดีๆใครโกง
เอ๊ะ มีเรื่องอะไรกันอะ
สรุปจะเอาไม่เอาฮะยาย
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
หนูลองดูป้ายขายส้มเขาสิ
ไหน นี่มันตั้งใจโกงกันนี่
คุณออมพูดดีๆนะครับของซื้อของขายเขาก็ต้องคิดกำไรกันบ้าง
แต่มันไม่ใช่กำไรด้วยวิธีนี้
แต่วิธีนี้มันเป็นการหากำไรของผม
ได้ งั้นออมขออนุญาตทวงค่าเช่าที่ล่วงหน้าเลยละกัน
ห้าร้อยน่ะเหรอ ไม่มีปัญหาเลยครับคุณออม
เอ๊ะคุณ คุณจะโกงฉันเหรอ นี่คุณขายมาสามชั่วโมงแล้วนะ ก็ต้องพันห้าสิ
เดือนละห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
ใครบอก ออมบอกห้าร้อยไม่ได้บอกสักหน่อยว่าเป็นเดือนหรือชั่วโมง ออมคิดเป็นชั่วโมง
นี่คุณออมโกงนี่
เขาไม่ได้เรียกว่าโกง เขาเรียกว่าวิธีหากำไร
นั่นมันคำพูดผมนี่ยาย
เป็นไงล่ะ ถ้าเจอเข้ากับตัวเอง คุณจะรู้สึกยังไง เกิดมาเป็นคนทั้งที ก็ควรช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ใช่มาเอาเปรียบ
ยายผมขอโทษเอาเป็นว่าส้มนี้ผมให้ยายฟรีเลยก็แล้วกันยายอย่าโกรธผมนะ
ไม่โกรธหรอก แต่ต้องสัญญาว่าอย่าเอารัดเอาเปรียบ หรือไปโกงใครเขาอีก
ครับยาย
สังคมที่น่าอยู่ไม่ใช่สังคมที่มีแต่คนรวยๆ หากแต่จะเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก แม้บางครั้งกำไรในการซื้อขายจะไม่มาก แต่กำไรทางด้านจิตใจจะมีอย่างมหาศาลเลยนะครับ
งั้นถ้าสำนึกผิดแล้ว ออมคิดค่าเช่าแผงเดือนละห้าร้อยก็แล้วกัน
จริงเหรอครับคุณน้องขอบคุณครับ มามามาผมช่วย
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มี แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อย